เปิดวาร์ปสาวๆ 7HD New Star เกรซ ฮาร์เปอร์
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ PRvariety จะพาไปทำความรู้จักกับสาวหน้าคมคนนี้ค่ะ เกรซ ฮาร์เปอร์ NG6 จาก 7HD New Star หนึ่งในผู้ร่วมเข้าแข่งขันนะคะ เพื่อการโหวตเป็นนักแสดงของช่อง 7 New Gen HD เกรซ ฮาร์เปอร์นะคะ เกิดเมื่อวันที่ 20 เมษายน พศ 2541 จบจากมหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ด ผลงานที่ผ่านมาของน้องนะคะ ก็มีถ่ายแบบโฆษณา และยังเป็นผู้เข้าร่วมประกวด J-Mart Influencer ปี 2021 อีกด้วย ผลงานซีรีส์ก็เคยฝากไว้ให้เราได้ติดตามชมค่ะ กับเรื่องไอเต้าครับ ไม่รักผม เป็นซีรีส์แนวตั้งค่ะที่รับชมผ่าน TikTok และล่าสุดกับปี 2566 ก้าผาเหล็ก รับบทเป็นโอลิเวียค่ะ ปัจจุบันนะคะเกรซ ฮาร์เปอร์ก็เป็นนักแสดงอีกหนึ่งคนในสังกัดช่อง 7 ที่บอกเลยว่าน่าติดตามผลงานของเขามากๆ ยังไงแล้วพวกเราก็ไปติดตามเขาผ่านจอแก้วกับช่อง 7HD กันด้วยนะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset